มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตาพายุ 3 ลูก ก๋อมัย-ฟรานซิสโก กรอซา ทั่วไทยยังคงมีฝนหลายพื้นที่นะคะ 25 กรกฎาคม 2568 กรมอุตุอัปเดตสถานการณ์ พายุหมุนเขตร้อนเช้าวันนี้ ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกา ระยะนี้มีพายุโซนร้อนก่อตัวทะเลจีนใต้ทางด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์และในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก 3 ลูกก็คือพายุโซนร้อน ก๋อมัย พายุโซนร้อน ฟรานซิสโก พายุกรอซา แต่ 3 ลูกไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยไม่น่ากังวล ยังคงติดตามเป็นระยะระยะค่ะ ข้อมูลเส้นทางพายุอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้สำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนัก หลายแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกาญจนบุรี ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรง ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ